เดี๋ยวจะคลิปนี้เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการรีเซ็ตกล่องนะครับ รถ Honda อุปกรณ์ที่เตรียมนี่ครับสายไฟ สองเส้นนะครับปอกสายหัวท้ายไว้แล้วก็นาฬิกาหนึ่งเรือน ขั้นตอนแรกนะครับ โค้ดทดสอบครับ โค้ดสีแดง ช็อตสายครับเส้นสี อ่าถ้าเป็นรถเกียร์นะครับสีฟ้าแล้วก็เขียวแถบดำถ้าเกิดเป็นรถสายพานนะครับเส้นสีน้ำตาลแล้วก็เขียวแถบดำนะครับ อ่าครับ แล้วก็ช็อตไปเลยครับ นี่ครับ ครับ เขียวดำฟ้าล้วนนะครับช็อตสายเลยครับ สายเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราต้องเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ แล้วก็ดึงแล้วก็เสียบ เร็วๆนะครับ อ่าทำให้ดูครับเปิดกุญแจปึ๊บ ดึงแล้วก็เสียบ อ่า จะได้แล้วครับทีนี้เราอยากจะรู้ว่า มันที่เราทำเมื่อกี้มันใช้ได้หรือเปล่าดูไฟหน้าปัดครับ ไฟหน้าปัดจะต้องติดค้างครับ กุญแจอยู่ในตำแหน่งเปิดอยู่นะครับ อ่าอันนี้คือขั้นตอนลบโค้ดนะครับ อีกขั้นตอนหนึ่งก็คือ reset reset คือตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปอันนี้อันนี้ไว้อย่างนี้นะครับไม่ต้องยุ่งกับมันแต่เราต้องปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับ ปิดสวิตช์กุญแจก่อน แล้วก็ดึงปลั๊กตัวนี้ออกมานะครับ เตรียมสายไฟเส้นที่เราเตรียมไว้นะครับ ช็อตแล้วครับ มันมีแค่สองเส้นครับ อ่า แล้วก็นาฬิกาครับที่เราเตรียมมา อ่าเราต้องเปิดสวิตช์กุญแจ แล้วเราต้องรูดนาฬิกาไปด้วยนะครับแล้วเราก็นับไปเก้าวิครับ อ่า ในคู่มืออบรมมันจะประมาณเขียนไว้สิบวินะครับแต่สิบวิมันจะได้มั่งไม่ได้มั่งเดี๋ยวมันจะไม่ทันที่ผมเคยทำก็คือเก้าวิจะได้ทุกครั้งเลยอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวดูเข็มนะครับ ก็ลูกค้าก็กะเอานะครับว่า ว่าร้อยเข็มอยู่ตรงไหนก่อนเราค่อยเปิดกุญแจปุ๊บเรานับไปเก้าวินะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับอ่าวิธีการเราต้องดึงสายออกนะครับเดี๋ยวผมรอก่อน เข็มวิอ่าตรงละเลขหกหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าดึงเลยครับ เก้าวิดึงเลยครับ ดึงข้างเดียวดึงคู่ได้หมดเลยครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าที่เรารีเซ็ตเมื่อกี้ มันใช้ได้หรือเปล่าอ่าดูไฟหน้าปัด อ่าไฟหน้าปัดจะต้องกระพริบนะครับแบบนี้นะครับ อันนี้คือใช้ได้นะครับ วิธีการรีเซ็ตก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับตามนี้เลย อ่าเราก็แค่ปิดสวิตช์กุญแจ แล้วเราก็เสียบกลับไปที่เก่า แล้วก็ดึงอันนี้ออก อ่าเสร็จแล้วครับ